้มีคนรู้อ,อ,อ,อย่างนั้นเาต้องสอนอย่าันเป็นเรื่องทั้งๆนคะพูดอะไรก็เมื่อว่าสมัยนี้นพรวคพัฒน,บบน,น,า,า,นามันเยอะเสียกจะต่ผลใจที่ไหนก็เห็นพระริปัฒนาอันวิปัสนามันเริ่มหมายยางไ้วิพัฒนาแลว่าเหนแจ้งรู้จริงต่างเร่วงภาวะเดนินสมาชีจหมายถึงการตั้งใจมัน่นการำํำพูดคิดมันมีตำราน สมาธิแต <al ow> <board> so ่วาตั้งใจมั่นสบายอย่างนั้่อ๋อมันไม่ได้หมายถึงอาการของกายเ่ยอาต่กายนั่งน่งนั่งเรนนานแล้วก็คนนั้นเป็นสมาธิเลยแค่ไม่ใช่เพาะนั่งสมาธิใต้โมหะอ่าเนรแเาเขามีมหาคนผมเห็นตอนนั่งได้ยีชั่วโมงไม่สะดุกกระเลยคุณให้ทานข้าววันทีก็สี่วันสวันอย่างนี้เขาบอกว่าเขาทำสมาธิขาดคนดีคแต่ว่าผมอันนี้พูดเรื่องสมาธิตอนนี้นะครับ เมื่อเสรไปจังหวัดเลยไม่กี่วันนี้มาก็มีพระองค์หนึ่งมีอาจารย์ที่เป็นมหาปะเรียนประเวดห้าสวัส์เขาทำสมาธิได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็มีูกศิ์คนหนึ่งแล้วเขาทำได้ยี่สิบชั่วโมงเหมือนกันตัเป็นผู้หญิงลูกศิษคนเขากำลังจะมาสร้างสำนักถือแพร่พดีนั่นเองแต่อันนั้นสมาธิใกล้โมหะนะครับถ้าทธคนไปทำสมาธิอย่างนั้นลาเมืองไทยออก ทาสมาธิมือน้วใครจะทำมาต้อสวนไม่ต้องกินกันไม่ต้องกินแล้ว,ๆๆลวบนันนีเอาถ้าทําสมาธิจากนั่นเหมือนเดิเมืองไทยในถ้าหักมีคนต้องการเอาไปเมืองขึ้นแต่แล้วถ้าหากว่ามีสภาผ่านไ้เนัะนี่นัน่นเลยจะไปอยู่ที่ไหนครับลองคิดดูให้มันดีนะ่นานแม่ถ้าสภาคนไทยถือพุษษษษทธศาสนาสภาพร้อมกันทานทั้งหมดแล้วกับเมืองไทยไปยกให้งคนอื่นปกครองแล้วก็เราจะไปอยู่ที่ไหนเป็นเมืองขึ้นเขาสบายไหมคุณคุณไปเป็นเมืองขึ้นเขาเป็นแบบเป็นผู้ท่าเขาจะเนี่ย จะพอใจไหมไม่พอใจไม่พอใจจะไม่ต้องทำอย่างที่คนเขาพูดว่า,าทานทานมันไม่อย่างนั้นทานหมายถึงการทีอ่อธิบยเท่านั้นเองคุณผู้ชมท่านเมื่อกาทรทําสมาธิหมายถึงตั้งใจทาการทํางานทําพูดคิดอะไรให้มีสติรู้เท่าทันเหตุการณ์สมบุทั้งปัจจุบันและ ในอนาคตมันจะมีมาอย่างนั้นทัานนี้ตัว่วิจาสนามองเห็นการใกล้กันไปอย่างนี้ครับวิ่ปัสนาถ้าจริงๆเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นี่ครับกาเที่เขาทํากัน,นั่งคดีครับผมขาไม่ได้แดิ่ที่เขาเป็ไปเคยทำเนี่ยทางานเขาจะเคยแค่ว่านั่งได้วิ่สิบสี่ชั่วโมงเขาจะนั่งเจ็ดวันเขาจะไม่กินข้าวคุณคิดอย่างนี้ททก็คิดถึงเขยาจะเจ้นี่ครับ ตอนนั้นพระพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้านะครับเมื่อท่านมาทําทุกษกิริยาไม่ไม่ทานอาหารเลยไม่กินข้าวไม่กินน้ากั้นลมหายใจก็ไปไหนมาไหนไ,ได้ได้ถ้าอย่างนั้นก็ได้เป็นพระอาหารก,ก็มันไม่ได้เป็นพระอาหารเลยครับพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย แต่สมัยนั้นก็ได้สมาบัตเตอร์นั่นก็ยังไม่เป็นทางทุกข์มันยังดับทุกข์ร้อดแล้วนะนรอบแล้วผมก็ได้ยินหลายรายเมื่อสอนทำสมาธิให้นั่งสมาธิแล้วจะบริกรรมหรือว่าภาวนาอะไรต่างๆแล้วก็บอกว่าต้องเห็นแสงเห็นสีนะต้องเห็นเทวดานะต้องเห็นพระพุทธรูปนะต้องเห็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับสมาธิหนูจะต้องไปเห็นอย่างนั้นเห็นนี้เหนนี่เป็นของนอกตัว โอ้มันไม่อย่างนั้นเขาเข้าใจว่าเขาได้มีมิตรอะไรต่างๆอันนี้มิตของคนหลงครับนี่กคนมีโมหะโมหะจะลิดน้ครับคำว่ามีมิตสีแสงสีเทวดามันเป็นการคาดคิดที่กิเลมันตกมากครับคอที่เมันตกมากเพราะเราไม่มีปัญญาเมื่อมีคนหลงแล้วกิเลมันตกมากได้มันก็เปแสดงดวดลายแล้วก็เรยไปติด คำว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจมั่นเว่าอยานั้นเป็นเรื่องของใจเรื่องของใจคำว่านินิตแปลว่าเครื่องหมายเำว่าอย่างน้เราก็เลยจะเอาเครื่องหมายเห็นสีแสงสีเทวดานรกสวรรค์เห็นพระพุทธรูปอะไรลอยมาอันนั้นมิมิตโมหะโลกยิลดุจมากครับเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นเรื่องของการรุงแต่งจิตพาดเดาเอาเองอถ้าอย่างนั้นก็คำว่าสมาธิหรือว่าคำว่าการที่ทำจิตใจสงบนี้ไม่ได้หมายถึงว่าไปยึด สิ่งภายนอกที่เป็นรูปเป็นแสงเป็นสีอะไรที่ว่าเป็นมินตรนะครับผมอยากจะให้หลวงพ่อได้อธิบายเดวกับเรื่อนมินตนะครับเพราะว่านิมิตเครื่องหมายที่กําหนดนี่มันเราจะไปเอาอะไรมนาะเป็นเครื่องหมายะคระับเร<อ>ื่อ,อ,ง,องมิตรคนเยอะมากเข้าใจกันว่าสิ่งสีแสงสีเทวดานรกสวรรค์หรือพระพุทธรูปลอยมาอยู่ที่จิตที่ใจที่ไหนและจะเขาจะพูดแต่อันนั้น ไม่ใช่เป็นมีมิตในทางพุทธศาสนาครับมีมิตโมหะมีมิตคมหลงแต่โมหะโตคมหลงสุดเมื่อหลวงสุดมันจะทําไม่ผูกพันนะครับคาว่ามีนิตนยครับคําวิปัสนาแปลการถึงเรื่องมีนิตเลยเครื่องหมายเครื่องหมายที่ตรงไหนเนี่ยคือเครื่องหมายนี่มันมีอยู่ในตัวของเราคือในขณะที่เราเคลื่อนไหวเช่นเรนั้นเราเคลื่อนตัวจะยืนขึ้น อันนี้แหละมีมีมีตัวมีมีตัวว่ามีสติให้มีสติคอยสิบตามเช่นเราพิกมือขึ้นข้อมือลงยกมือไปเอามือมาก็ให้มีสติสิบตามอันนี้ว่านีมีมีมีตัเครื่องหมายเครื่องหมายให้สติอยู่ที่การเคลื่อนไหวนี่ครับอ๋ออยู่ตรงที่ว่าเราจะทําอะไรก็ให้เอาจิตใจของเราไปกำหนดรู้อยู่ตรงที่นั่นเลยนะครับอย่างนั้นเม่อเราจะเดินไปยกขาขึ้นอย่างเนี้ ก็เอาสติของเราเนี่ยไปแล้วลึกลงที่ขาน่ะเอาขาหรือว่าเอาเท้าของเราเป็นนิ้วมิตอะไรนั่นน่ะนิ้วมิเป็นสิ่งที่ว่าไปกําหนดนั่นนหะเพราะภาษาไทยทางพระพุทธศาสนาเลยนิมิตเราเครื่องหมายสมมติว่าเราจะเอาไม้มาแปลงบ้านแต่งเรือนมีความต้องการไม้เตียงสองเมตรแลวไป้ตัดเอามาจากสามเมตรนั่นเตียงเม็ดนั้นก็ใช้งานอะไรไม่ได้เลยต้องการสองเม็ดเท่านั้นเองเพราะพระพุทธเจ้าสอนเอาอันพอดีนิมิตเราเครื่องหมาย เมื่อเรามีสติรู้เท่ารู้ทาการเคลื่อนไหวของร่างกายขึ้นทิศมือขึ้นรู้จุดทวพร้อมในตัวขอวงเรานะเมื่อสมรู้สึกตัวอย่างที่เขาพูดไ้ในหลักธรรมท่านคือว่าธรรมที่มีอุปกรณ์มาสองอย่างสติคนรู้ได้สัมปารญยะคนรู้เก็บให้ระลึกได้ให้รูต้ตัวนี้แ่ะสติเป็นัวเครื่องหมายคือเราทิศตา ก็ให้มีสติรู้นี่เป็นเครื่องหมายอยนู่งเนี้เพื่อกเลือกสติเข้ามาอยู่ที่นั่ที่สัวเราเราหายใจเข้าหายใจออกอให้มีสติรูอ้อันนี้เป็นเครื่องหมายของร่างกายภายนอกเนี่ยแต่สําหรับจิตใจเนี่ยคนอื่นมองไม่เห็นแต,แต่สําหรับมีนิอันที่ผมพูดทุกมือขึ้นเื่อนมือลงยกมือไปเอามือมาเดินหน้าถอยหลังเองียงซ้ายเอียงหัวก้นเงยคิดตาอ้าปากหายใจ คนมองเห็นครเป็นมินิภายนอกอันนี้เราจะเรียกว่ารูปมินิก็ได้ก็ได้เ,ดเาราจะิของเรามากําหนดรูปครับเป็นมนินิทเรื่องกายหน,น,น,นึ่งดูกายพิจารณาดูกายแล้วกำหนดที่กายเชื่อนไหผู้เหยียบ,บ,บทาําการทํางานนั่นอันนี้ก็ว่ามินิภายนอะกครับพระพุทธเจ้าสอนอาแว้ท่านจะมีสติทุกเมื่อเถิดเมื่นตายทึงจะไม่ตามทันเลยครับ,รบเมื่อเรามีความรู้สึกการทําพูดทุกอะไรต่างๆเราจะไม่ทาผิด ไม่ใช <S ung> ่ตายเน่าเข้าโลงนะครับคือตายแล้วคนไม่มีความรู en, no, ้สึกในตัวกระทาพูดทุดพูที่ติดก็มันเน่าเหมือนมันเน่ามัเหมือนคือมันเป็นของที่ไม่ดีตรงนี้เนี่ยนี่ไม่มันต้องเป็นนี่ครับนม่นี่เร่งที่เป็นนามธรรมนะครับผมก็ได้เรื่องจิตใจนะไรมีนตอนนี้คนอื่นมองไม่เห็นจะเห็นได้เฉพาะตัวเราครับ กำลังเราทําการทํางานไม่ต้องเอาสติมากําหนดทางล่กงายภายนอกให้มากนะคะตอนนี้แต่เคยดูจิตใจที่มันปล้าคลดด้วยมันเคลื่อนไหวเหมือนกันครับร่างกายภายนอกจิตใจไม่เหมอกันหมายถึงอารมณ์นี่ว่าิดที่มันคล้นมากที่มันเป็นอารมณ์นะครับามรู้สึกความรู้สึกมันเป็นอารมณ์ไม่ว่าทำมาลมเกิดกับใจนะครับทำมาลมคิดตายเห็น นี่สวยไม่สนใจนะครับบางอย่างเป็นอารมณ์เข้ามาเนี่ยพอใจไม่พอใจให้ดูที่ตรงนี้ดิกอาเอาเอาความรู้สึกที่ว่าพอใจหรือไม่พอใจนั่นแหละเป็นเครื่องหมายเรียกเป็นมินิเป็นนินิเป็นมินิที่เราจะสำนวนรู้ลงไปขาดดูลงไปเฝ้าดูตรงนี้ขาดเ่็นความรู้สึกตัวเอ้มันพอใจไม่พอใจพอใจแปลว่าอะไรพอใจแปลโมหะโอ้ความพอใจจะมีโมหะความไม่พอใจเนี่ก็มีโมหะ ส่วนจิตใจของเรามันเป็นปกติอยู่แล้วที่ไม่ปกตินี่ครับว่ามีอะไรคือปกติก็คือโมหะเข้ามาทํางานเข้ามาครอบงำจิตใจจิตใจหรือชีวิตของเราหรือว่าอะไรครับมันสุดยาเพราะไม่มีตัวนตนนะครับมันเป็นปกติเหมือนกับน้ำเอามาเตียรเตียร์ไปนี้พอได้ครับอย่างน้ำในคูในคลองกับน้ำฝนน้ำันน้ำในบ่อน คนเกินมากผมเคยถามน้ำแข็งสะอาดไหมขาบอกว่าไม่สะอาดแล้วถามน้ำกันสะอาดไหมสะอาดแล้วถามน้ำฝนสะอาดไหมสะอาดไม่สะอาดเท่าไรก็ดีกว่าน้ำแข็งน้ำแม่พะยาน้ำทะเลสะอาดไหมไม่สะอาดเต่ควรจริงน้ำนั่นน่ะมันสะอาดเลยครับที่ไม่สะอาดไม่ใช่น้ำโอ้ว่านตัวน้ำแท้ๆหรือว่าธรรมชาติแท้ๆเนี่ยรับ มันสะอาดก็มันสะอาดครั้งมันสะอาดไม่ใช่นะไม่ใช่นะมันเป็นซุ่มเใช่ไหมครับภาพนาะแล้วจะเห็นได้ยังไงอย่างเช่นน้ำสะอาดเอาน้ำแดงเข้ามามันก็มีสีแดงขึ้นมาเอาน้ำดำก็มีสีดำขึ้นมาเอาน้ำอะไรแล้วน้ำสีก็ไม่ใช่น้ำนะครับมาผสมกับน้ำเส้นสีอันนั้นเลย ตัวชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับแต่ตัวชีวิตตัวจิตใจของเราจริงๆนั้นมันเป็นปกติมันสะอาัมันสว่างมันต้องอยู่แล้วนี่พระพุทธเจ้าสอนให้เราไม่เห็นอันนี้นียจะนี่มีนิมิในทางพุทธศาสนาถ้าเราไม่เห็นอันนี้เลยเราเห็นเรามีเราเป็นเราเข้าใจสิ่งที่มันปรากฏขึ้นมานันไม่เคยชีวิตของเราความพอใจมันเป็นเพื่อความไม่พอใจ มันเป็นทุกตอนที่จะพอใจไม่พอใจเพราะมีคนหลงอันนี้แหละคนประจิตมีนิทเวไม่รู้จริงก็เลยจะเอาอันนั้นมาเป็นมีนิทับ<อ>นี่มันเป็นอย่างนั้นร่างกาครับอันนี้เรียกว่ามีนินจะต้องหมายถึงว่าเอาอยู่ที่ตัวเราเอาทุกตัวเราถ้าเป็นภายนอกก็เรียกว่าร่างกายให้ดูเรื่องร่างกายเป็นมีนิตร่างกายครับถ้าภายในอารมณ์จิตใจก็ให้ดูกําหนดรู้อันนั้นอันนั้นก็เรียกว่า กา,ารได้ทำวิปัสสนาหรือว่าเห็นแย้งยังไงเห็นแย้งไม่ใช่ว่าไปเห็นพระพุทธเจ้าไ,ไม่ใช่ว่าไปเห็นจิตใจคนอื่นนะไ,ไม่ใช่ว่าเป็นไปเห็นเอเดเวดาหรือว่าเห็นเลขหวยเลขเบอร์อะไรจำนองนั้นนหะครับอันนั้นมันเป็นคนคี่ของคนหลง<ะ>มันไม่ใช่เห็นอย่างนั้นอันนั้นคือว่าคนหลง<ะ>คนหลงผิดไม่รู้จริงแ้่พูดตามตำรานะครับเพราะว่าทำผิดถ้าถ้าพูดอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่า ไม่ใช่เหตุผลนะมันมีในตัวหนังสือเอาไว้ว่าพูดพูดสุดตลบมนุษย์สามารถคือทำอันยิ่งของมนุษย์ไม่มีในตัวเพราะว่าเป็นธรรมบาัติด้วยนะครับเพราะว่าใครทําไม่ได้นะคร<อ>ับถ้าทําได้แต่เนื่องทำมาดูที่คุณถ้าสมมติคุณนะว่าคุณมองเห็นจิตใจผมถ้าผมคิดแบบด่าคุณจะเกิดโฆโฆคุณจะมองเห็นนะต้อไม่เห็นเลยนะเพราะมันไม่เห็นเนี่หตุ ตัวข,ของผมเองจะรู้ตัวของคนจะมามองเห็นจิตใจผมท,ทาไมผมเคยพูดเรื่องนี้ครับอาจารย์ที่เคยสอนกรรมฐานเถนแต่ท่านสามารถมองเห็นคนนั้นคนนี้ออกคนนั้นจะมาเวลาเท่านั้นเองผมก็เลยนึกอ,อาจารย์นี่เป็นบ้าเลยพูดอย่างนั้นเพราะท่านเคยสอนกรรมฐานแต่ปากท่านก็ ย่ำเขมาไม่เข้ามาเพื่อนมากคืออาจารย์นิบ้าเพิ่งนี่ว่าเปนตายเพิ่งนเปคนตายเพิ่งจะเห็นนึก่ห็นท่านไม่รู้จักเลยครับท่านทำไมเป็นนี่ว่านิจดานะมิจดานในใจเลยไม่รู้เลยท่านไม่เห็นไม่เห็นผมก็พูดสมุดสมุดไปให้ท่านเพลินไปเสร็จิตใจผมทดลองดูทดลองอาจารย์พอดีนานๆเข้าของคนเอาจารย์แต่ว่าะการเชื่อมา สุดบุีเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็มีเป็นเป็นขเลศมันจะเป็นขีเลศทาไมท่านาอ้าวแลกันอาจารย์นี่มันโง่ถึงขนาดนี้แล้วมาสอนให้เรากลาดทําไมเราจะกระลาศทําไมสมัยเราเป็นเนรเออธรรมดาอยู่กับคนโง่ต้องโง่อย่างนี้ดู <S S S มันเปนกระลาดต้องฉระลาศอย่างนี้ท้นในตมิในใจั แต่ใน้ก็เรื่องสมถะที่ศาสนาเนี่ยครับหลวงพ่อเ่ื่อธิบายคำว่าสมถะมันต้องเข้าป่าเข้าดงไปนั่งอยู่คนเดียวในถ้ำในเหีวหรือยังไงก็ต้องอดข้าวต้องอะไรเข้าทานสิบห้าวันบางเดือนหนึ่งบางอย่างนสมถะใช่ไมเขาไม่เข้าใจครับเขาไม่เข้าใจเดินเดินผมก็เข้าใจอย่างนั้นเหมือนกันที่ผมทำกับที่อาจารย์ที่ว่าอาจารย์ที่ผมนึกในใจนี่ครับนึกในใจอาจารย์มีโง่ าเนี่ยคนไม่เข้าใจครับตาก็หมายถึงตาลงคงไทยแบกปุ๊เข้าไปในถ้ำแตในตาลึกๆอันนี้เป็นคนไม่เข้าใจครับตาแต่สมัยนั้นผมก็ถามเหมือนกันตาหมายถึงขนยุ่งคนพุกแต่เราต้องพยายามมาดูจิตใจที่กำลังยุ่งกำลังพุกหมายถึงจิตใจเราไหงตาลงวุ่นวายตาไหนมันรุงงังนี่ตาหมายไม่สงบเออเนี่ยตาที่ตรงนี้เราต้องพยายามที่ผมเคยได้ยินจากคุณพะธาบอกว่า ถางตาอย่าตัดต้นไม้เนี่ย่ะแล้วก็ฟังคำเรียเท่านี้ก็พอถ้าคนมีปัญญานะครับท่านก็หมายถึงคนโงั่นเองหมายถึงจิตใจมันมืด็นปูรานเขาสอนลูกสอนหลานนะครับไม่เหมือนกับพวกเรานีนะพาลูกพาหลานเขาไปในนว้วก็จับดอกไม้มั่งเคกมั่งเทอนมั่งแต่คนสมัยนี้ก็จับไปเหมือนกันไปเขาทำกันไปอย่างเพื่อปูปูตาตาอย่างนั้น็นเขาทำเขาทำตามกันมาไม่มีความหมายเลยคับตรงนี้ แต่ถ้าพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับแต่พูดสำหรับพวกเราได้ดป็นอย่างนั้นถ้าจับดอกไม้ไปเมื่ออาดอกไม้ปูชาในพระพุทธรูปท่านก็ไม่ได้มีหอมและท่านก็ไม่ได้มีเห็นว่าสวยงามเพราะตาท่านก็ไม่ไม่รู้เดินไปไหนดังท่างประจันเนี่ยเป็นอย่างนี้แต่เป็นโบราณเอาดอกไม้ไปูกาหนูสวยอดอกไม้สวยแต่ถ้าทำาทัวเอให้สวยอย่างนี้นหนูไปไหนมาไหนจับจนหน้าดูหน้าสมอย่างนี้ เมื่อกดทุกลงไปทุกหอมม่หอมดังพระพุทธนต์ทัน,นททตันจะท่านทำกายวาจาใจของเราให้หนหัวปตโมท่านไม่เหนแล้วก็จะเป็นเรื่องแล้วจั้เนมือดเยนลงไปเป็นยังไงหนูสว่างสว่างถ้าเดินกลางคืนถ้าไม่จุดไฟมันจุดเนจุด,ด,ดห้อมอสอนวันนี้คนมีตาสองตามีหูสองหู การดูเขาต้องมีตาสองตาจิดเพื่อนสองเล่นไปเนี่ยต้องมีปัญญาดูการทำของเขาหูสองหูฟังคำพูดของเขาคิดคูดหนูต้องคิดนี่มันเป็นอย่างนั้นอันเรื่องสรมถากรรมฐานมันอย่างนี้แหลต่ในรว่ับขั้นแรกต้องสอนเด็กเด็กเราเนี่ยไม่จแบเบ็ดเข้าตาในัยนี้โอ้โหในกรรมฐานท่นเข้าปีสิบปีเบ็ดเข้าไปตาก็ดีออันนี้เป็นวิธีของคนเด็กเด็กคนนี้ ปู่ย่าตายายเมื่อเราเจริญสมาธิสมานดังที่หลวงพ่อว่าให้รู้ให้เข้าใจอะไรต่ออะไรเนี่ยแต่แล้เราก็วิจารณานี่ครับมันก็คล้ายๆกันก็คล้ายๆกันมันเป็นว่าทำกันแล้วแบบเดียวกันหมดสมาชิสมาธิสก็เหมือนกันสมาธิเหมือนกันวิปัสสนาก็เหมือนกันคือมันนั่งหลับตาอะไรกันน้องต้อตาเพราะนั้นเนี่ยคุ่นยังไม่เข้าใจ แ้่ก็ใครยี่หลวงพ่อได้อธิบายมานี่นถ้านผ่มเข้าใจหรือว่าคิดว่ายากเกินก็องคนเข้าใจตามคําพูดของหลวงพ่อวะถ้าหามว่าเข้าใจเรื่องบุญจริงในพุทธศาสนาจริงๆก็ต้องเข้าใจหมดหรือสมาธิปัญญาก็ต้องเข้าใจหมดเข้าใจหมดหรือว่าเข้าใจปฏิบัติถูกต้องเลยอันนี้เรียกว่าเข้าใจของจริงส่วนไม่เข้าใจก็ต้องทําไปอย่างนั้นแหละทำไปอย่างนั้นทำสมาธิก็่ต่างนั่งอย่างนั้นทําอย่างนั้นสมาธาก็ต้องนิ่ง้าป่าไปอยู่คนเดียวนิปัชนาเขาต้องไปถึง เห็นใจคนอื่นฝังไปเห็นเลือเห็นหัวเห็นเบลออะไรอย่นั้นหรือว่าไม่เข้าใจหรือว่าไม่ถูกใช่ไหมครับเพราะกของเขามันไม่ถูกในทางพุทธศาสนาครับมันไม่ถูกคำสอนของพระพุทธเจ้าครับต่มันถูกของเขาคือคนโง่มันต้องถูกอย่างนั้นสมมุติเอาของดีให้ไม่เอาเนาะคุณทุกวันนี้ผมไม่เคยเจอมาเหมือนกันถ้าเอาของปลอมให้เอาทันทีเป็นสมัยนี้มีพระเครื่องแขียนพอตักติดเขียนพอแล้วเขาแล้วมันขังเติมยิงไม่ออก เมื่ธาฟันไม่เข้าเขาเข้าใจอย่างนั้นแต่ความจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นเป็นแน,นนี้มันไม่เข้าใจเพราะเสจนิงไม่ออกนั่นนะ่ะตามคนเข้าใจนะอแต่มาเคยดว่อย่างนี้เมืเ่อเขายิงกันแล้วคณจะออกไปออกไปทางเงส้นตีเนไปไม่ได้อันตรายมันนี้ก็สอนอย่างนี้เมื่้ธาฟันไม่เข้าเขาฟันเขาแทงกันคนอยากเข้าไป เขาไปตัวไม่เขาจะกันเราเขาจะแทงเราอันนี้กันไม่เข้าจริงจริงแทงไม่ออกจริงจริงไม่เหมือนกับคนที่ไม่เข้าใจคนที่ทาตะกดและเหลือนขายเนี่ยเขาไม่เข้าใจเขาถ้าพูดตรงๆเขาเป็นคนหลอกลวงว่ะเขาหลอกลวงให้คนมันโง่เข้าใจคนตายเขาเอานี้อตะโกยิงกันมีแต่ผ้าเส้อเถินคออย่างมากๆเลย อันนี้มันไม่ใช่ิดของจริงของเริงคนที่นีก็ต้องเชื่ออย่างนั้นแหละคนที่มีปัญญาอย่างที่อาตมาหรือผมพูดว่าโยจักมาโมหามาลาปะโทท่านพระองค์ใดมีพระปัญญาจักถุกขจัดมนุษย์คือโมหเสียแล้วคนมีปัญญาต้องกำจัดความหลองอกไปได้สามังวัตโทสุขตุวิโตโตแต่ว่าพระพุทธเจ้า ัตสลูกแทดโดยทะอึงเองมาลักษาตาสาที่ิโงมันยังโตตาเตสิเทมันจันั่งวิเนยังตึงเครื่องสึ่มหนุนคนอันเป็นเลยในจากดวงแห่งนามเือสิงคนกระเสริมได้อย่างเดี๋ยวนี้พระเดี๋ยวนี้ให้สุดจังนนี้เพื่อแค่ไหใ้ไปสุดเดียวกับอ่เงินเอาเหรียญไหนี่ยเอาพระนะก็ต้องคื่วให้เมื่อให้เหรียญให้พระธรรมดาโยมก็ เตือนเอกเตือนใจจะต้องให้กระต่างทันมั่งมันเป็นอย่างนั้นแต่เราไม่เข้าใจนะเออจรนะแต่เนี่ยจรไม่หยุดเออเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมอันนี้แหละปัญหาที่พวกเราแกล้งทำตัวของเราสุดท้ายอย่าพึ่งไปอาศัยภาพภายนอกภาพภายนอกมันเป็นจุดเป็นปูนมันไม่เห็นตัวการเห็นย้ายหรือจะไปไหนมาไหนก็ลำบากถ้าวางลงหลุดมือเราไปตกกระแทกดินก็หักกระแตก มันมันไม่เหมือนกับที่เราให้เราเป็นพระได้